วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคในการปรับแต่งภาพ landscape นะครับที่เราสามารถเจาะจงลงไปในเฉพาะจุด หรือว่า zone ความสว่างที่เราจะต้องการปรับแต่งนะครับ ไม่ใช่ luminosity mask นะครับ แต่ภาพที่ได้จากการใช้งานเทคนิคนี้นะครับ ไม่ต่างจาก luminosity mask เลยนะครับ แล้วข้อดีของมันคือง่ายกว่าแล้วก็เร็วกว่า luminosity mask ด้วยนะครับ พร้อมไหมครับ ไปแฮกกันครับ
Preview.
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PhotoHackz นะครับ ที่นี่จะทำให้เรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก เรื่องยากเป็นเรื่องง่ายนะครับ เมื่อกี้มุกนะครับ จริงๆพูดผิดจริงๆนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับ ที่ถ่ายรูป landscape เนี่ย คงจะเคยได้ยินชื่อเทคนิค luminosity mask กันมาบ้างนะครับ เทคนิค luminosity mask เนี่ยนะครับ ก็คือการประยุกต์ใช้ layer mask นะครับ มาปรับแต่งสีสัน ปรับแต่งความสว่าง โดยเราสามารถเจาะจงลงไปใน zone หรือว่าความสว่างที่เราต้องการแบบละเอียดมากๆนะครับ อย่างเช่นเนี่ยผมอยากจะปรับแต่งเฉพาะดวงอาทิตย์นะครับ หรือว่าผมอยากจะปรับสีเฉพาะแสงแดดที่มันกระทบภูเขานะครับ หรือว่าอยากจะปรับสีเฉพาะเงาที่มันอยู่ในต้นไม้แบบเงาอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้คือข้อดีของมันนะครับ คือมันยืดหยุ่นมากๆนะครับ ปรับแต่งได้ละเอียดมากๆ แต่ข้อเสียของมันเนี่ยนะครับ คือมันต้องการคนที่มีประสบการณ์ในการปรับแต่งภาพมาระดับหนึ่งนะครับ ที่จะสามารถมองภาพออกว่าเราอยากจะปรับแต่ง zone ไหน ปรับแต่งอะไรยังไง รวมถึงการประยุกต์ใช้เครื่องมือต่างๆนะครับ ซึ่งพอมือใหม่มาเรียนรู้ตรงนี้อาจจะงงนะครับ แต่ถ้าใครอยากเรียนรู้นะครับ ผมก็เคยทำคลิปที่ผมพูดเกี่ยวกับ luminosity mask กันมาแล้วนะครับ ก็เข้าไปศึกษากันได้นะครับ รู้ไว้ไม่เสียหลายนะครับ เทคนิคนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายนะครับผมสำหรับเทคนิคที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้นะครับ คือมันคล้ายๆกับ luminosity mask นะครับ แต่มันง่ายแล้วมันเร็วกว่านะครับ นั่นก็คือนะครับการใช้ adjustment layer ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า color balance นะครับ ร่วมกับฟังก์ชัน blend if ซึ่งฟังก์ชัน blend if เนี่ยแหละครับ มันคือตัวเลือก zone หรือว่าความสว่างของภาพที่จะให้เอฟเฟกต์ที่เกิดจากการปรับแต่ง color balance เนี่ยเข้าไปอยู่นะครับ พูดอย่างเงี้ยอาจจะงงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใน Photoshop กันแล้วจะเข้าใจได้ง่ายๆนะครับ แต่ก่อนจะเข้าไปใน Photoshop นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เข้าไปที่ Photoshop กันนะครับพอเข้ามาที่ Photoshop นะครับ อันนี้คือภาพที่ผมเตรียมไว้นะครับ ผมเตรียมภาพไว้แสดงให้ดู 2 ภาพนะครับ อันนี้คือภาพแรก แล้วก็นี่คือภาพที่ 2 อันดับแรกนะครับ เราต้องไปเลือก adjustment layer ที่ชื่อว่า color balance มาก่อนนะครับ adjustment layer มันอยู่ตรงไหน แล้ว color balance อยู่ตรงไหนนะครับ adjustment layer อยู่ตรงนี้นะครับ ตุ่มสีขาวดำเนี่ยหยินหยางตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ มันจะเป็นรายการของ adjustment layer และ color balance อยู่นี่ครับ เลือกขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง property ของ color balance ที่เราเอาไว้ปรับแต่ง หลักการทำงานของมันนะครับ ก็คือเราไปเพิ่มสีลงไปในช่วงความสว่างที่เราต้องการได้นะครับ โดยช่วงความสว่างที่เราต้องการเนี่ย เราสามารถเลือกได้จากตรงนี้นะครับ drop down คลิกลงไปเนี่ยมันจะมี shadow mid tone highlight มันคือช่วงความสว่างที่เราจะเลือกให้สีเนี่ยเข้าไปอยู่ตรงนั้นนะครับ โดยภาพนี้ผมจะเพิ่มสีเข้าไปที่ช่วง highlight กับ mid tone อันดับแรกผมไปปรับที่ไฮไลท์ก่อนนะครับ ก็คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกไฮไลท์นะครับ แล้วผมก็เพิ่มสีแดงเข้าไปที่ไฮไลท์นะครับ ภาพมันก็จะเปลี่ยนเป็นโทนแดงแล้วแหละนะครับ แล้วก็เพิ่มมาเจนต้าเข้าไปหน่อยนะครับ มาเจนต้าคือสีม่วง เพิ่ม yellow นะครับ คือสีเหลืองเข้าไปในภาพนะครับ แต่จากภาพเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าคือมันไม่ได้โดนเฉพาะช่วงไฮไลท์จริงๆนะครับ ช่วง mid tone ก็โดนนะครับ ตรงนี้ที่เป็นเงามืด หรือว่าเป็น shadow ก็โดนด้วยนะครับ ไอ้เครื่องมือตัวนี้นะครับ มันไม่ได้เจาะจงลงไปที่ไฮไลท์อย่างเดียว คือมันจะโดนทุกช่วงนะครับ แต่ช่วงที่โดนมากที่สุดก็คือช่วงที่เราเลือกก็คือไฮไลท์นั่นเอง ยังไม่ต้องกังวลไปกับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาออกได้นะครับ คราวนี้ไปปรับที่ mid tone บ้างนะครับ ปรับที่ mid tone ผมก็เพิ่มแดงเข้าไปที่ mid tone หน่อยนะครับ มาเจนต้าเข้าไป เพิ่มสีเหลืองเข้าไปนะครับ อันนี้คือสีที่มันโดนปรับทั้งภาพละนะครับ คราวนี้มาดูตรงนี้นะครับ preserve luminosity นะครับ preserve luminosity เนี่ยมันจะมีให้ติ๊กนะครับกับไม่ติ๊ก preserve luminosity เนี่ยนะครับ มันเป็นเครื่องมือที่เวลาเราปรับสีไปแล้วนะครับ ปรับสีไปเนี่ย มันจะทำให้ luminosity นะครับ หรือว่าความสว่างของภาพมันเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ถ้าเราติ๊กตรง preserve luminosity เนี่ย มันจะรักษาค่าความสว่างของภาพให้ใกล้เคียงกับภาพเดิมมากที่สุดนะครับ ให้เรามองเฉพาะความสว่างนะครับ อย่าไปมองสีนะครับ มันจะพยายามรักษาค่าความสว่างของภาพให้ใกล้เคียงมากที่สุด แต่ผมไม่เอานะครับ ผมเอาออกเลย เพราะว่าผมจะเปลี่ยนความสว่างของภาพเนี่ยให้ตามที่ผมต้องการนะครับ ฉะนั้นผมติ๊กออกนะครับ ผมไม่เลือก แต่ถ้าใครอยากเลือกก็เลือกได้นะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยถ้าติ๊กไปเนี่ยภาพมันจะดูโอเวอร์ไปในบางส่วนนะครับ ผมไม่เอา ผมเอาออก อ่ะทีเนี้ยผมใส่สีลงไปในภาพทั้งหมดละนะครับ ต่อไปเรามาเลือกให้สีตัวนี้นะครับ มันไปอยู่ในช่วงความสว่างที่เราต้องการกันนะครับ วิธีการก็คือนะครับ ให้ไปดับเบิลคลิกตรงข้างๆ layer ที่ชื่อว่า color balance 1นะครับ ตรงที่ว่างๆตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับเดี๋ยวปิดไปก่อนนะครับ มันก็จะขึ้น layer style ขึ้นมานะครับ ไอตัว layer style เนี้ยนะครับ มันคือการปรับแต่งตัว layer นั้นนะครับ โดยให้มาดูตรงนี้นะครับ blend if ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมาดูที่ underlying layer นะครับ underlying layer คืออะไรนะครับ underlying layer นะครับ คือการกำหนดให้เอฟเฟกของ layer ที่เรากำลังทำงานอยู่ที่เรากำลังดับเบิลคลิกอยู่นะครับ ก็คือ layer color balance เนี่ยที่เราปรับสีไปเนี่ย มันแสดงผล โดยอ้างอิงกับช่วงความสว่างของภาพข้างล่างนะครับ underlying ก็คือข้างล่างนะครับ underlying layer ก็คือ layer ที่อยู่ข้างล่างก็คือภาพข้างล่างของมันนั่นเองนะครับ อีกทีนะครับ underlying layer ก็คือการกำหนดให้ตัว effect ของ layer ที่เราทำงานอยู่ก็คือ color balance เนี่ยไปแสดงผลโดยอ้างอิงกับความสว่างของ layer ข้างล่างนะครับ ทีนี้นะครับมาดูที่บาร์ของ underlying layer นะครับ มันจะมีบาร์สีดำแล้วก็ไล่ไปทางสีขาวนะครับ อันนี้นะครับมันคือตัวแทนของความสว่างของภาพข้างล่าง โดยเริ่มจากส่วนที่มืดที่สุดคือสีดำแล้วก็ไล่ไปส่วนที่สว่างที่สุดนะครับ ถ้าผมอยากจะให้เอฟเฟกของ color balance เนี่ยมันแสดงเฉพาะไฮไลท์เท่านั้นนะครับ ผมก็ไปเลื่อนตรงนี้นะครับ ไปทางสว่างนะครับ มันก็จะลบเอฟเฟกของตัว color balance ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในช่วงมืดออกนะครับ แต่จากภาพเนี่ยลองสังเกตดูนะครับ ตัวเอฟเฟกของ color balance นะครับที่มันถูกเอาออกจากช่วงมืดเนี่ย มันยังดูไม่เนียนนะครับ มันยังดูไม่เป็นธรรมชาติอยู่นะครับ วิธีการที่จะทำให้ขอบหรือว่ารอยต่อตรงนี้มันดูเป็นธรรมชาตินะครับ ก็ให้เอาเมาส์ไปคลิกที่ตรงปุ่มนี้นะครับ แล้วกด Option หรือว่า Alt ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลาก มันจะเป็นการแยกนะครับ ตัวปุ่มนี้ออกเป็น 2 อันนะครับ แล้วเราก็ปรับนะครับ โดยที่เราปรับ พอเราปรับเราเห็นไหมครับว่าช่วงรอยต่อของมันเนี่ยมันจะดูมีความฟุ้งมี transition ที่ดีขึ้นนะครับ คราวนี้เราก็เลือกปรับนะครับ คราวนี้มาด้านขวาบ้าง ผมไม่ปรับนะครับ ผมแค่นี้ผมว่าผมพอใจละนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ แล้วคราวนี้มาดูภาพก่อนและหลังนะครับ ก่อนนะครับ หลัง ก่อน หลัง ก่อนหลัง เห็นไหมครับว่าภาพมันดูมีมิติมากขึ้น มันดู dramatic มากขึ้น มันมีแสงที่ดูแบบคล้ายๆช่วง twilight มากขึ้น คราวนี้ไปดูตัวอย่างอีกภาพหนึ่งนะครับ ที่ผมเตรียมไว้นะครับ ภาพนี้นะครับก็เป็นภาพที่ผมเตรียมไว้อีกภาพหนึ่งนะครับ วิธีการเหมือนเดิมเลยครับ ผมจะเพิ่มสีเข้าไปนะครับ ก็ไปที่ adjustment layer แล้วเลือกไปที่ color balance ผมก็จะปรับไปที่ไฮไลท์เหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ เพิ่มสีแดงเข้าไปนะครับ สีม่วงหน่อย เพิ่มสีเหลืองเข้าไปนะครับ เอาให้มันมีเอฟเฟกต์อย่างนี้นะครับ แล้ว midtone เอานิดเดียวแล้วกัน midtone นะครับ เพราะปรับเยอะ มันจะกระทบเยอะ midtone magenta แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรับช่วงความสว่างนะครับ คือช่วงไฮไลท์ขึ้นไปเนี่ย เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปรับ Shadow อีกทีนะครับ หลังจากนั้นก็ไปดับเบิลคลิกตรง Color Balance นะครับ เพื่อเรียก Layer Style ขึ้นมานะครับ แล้วผมก็ไปปรับที่ Underlying Layer เหมือนกันนะครับ ผมลากออกมานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เอฟเฟกของตัวสีส้มเนี่ย มันเข้าไปอยู่ในตรง Shadow นะครับ เพราะ Shadow เนี่ยมันไม่ควรจะเป็นสีส้มๆ แดงๆ อย่างเงี้ยนะครับ มันควรจะเป็นสีฟ้าๆ น้ำเงินน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเติมกันอีกรอบนะครับ คราวนี้พอปรับแล้วผมก็แยกนะครับ กด Option หรือว่า Alt ค้างไว้นะครับ แล้วก็แยก layer นะครับ โดยที่ผมจะเอาเอฟเฟกของตัวสีแดงเนี่ยให้มันอยู่เฉพาะช่วงไฮไลท์เท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ ดูก่อนหลังนะครับ ก่อนหลัง ก่อนหลัง คราวนี้นะครับ อีก layer หนึ่งเนี่ย ผมจะสร้างตัว Color Balance Adjustment Layer มาอีกอันหนึ่งเพื่อที่จะใส่เฉพาะเอฟเฟกต์สี cyan นะครับ ปิดไว้ก่อนนะครับ ถามว่าทำไมผมไม่ไปใส่สีฟ้าลงไปที่ข้างล่างเลยนะครับ ในส่วนของ Shadow เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ คืออย่างที่บอกครับ คือเอฟเฟกของพวกนี้มันจะเข้าไปเติมในส่วนไฮไลท์ในส่วนของความสว่างด้วย ผมไม่อยากจะให้มันตีกันแล้วจะทำให้ผมงงนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้มองภาพทีละส่วนยากนะครับ ผมก็เลยทำ adjustment layer ที่เป็น color balance อีกตัวหนึ่งเข้ามานะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกที่ตัว color balance นะครับ แล้วผมก็ไปเลือกที่ shadow แล้วก็เติม cyan เข้าไปในส่วนมืดหน่อยนะครับ เติมสีน้ำเงินเข้าไปในส่วนมืดนะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ แล้วก็ไปดับเบิลคลิกข้างๆนะครับ เพื่อที่จะเรียก layer style ขึ้นมานะครับ ผมจะเอาส่วนสีน้ำเงินที่มันเข้าไปแทรกในไฮไลท์ออกนะ ผมก็เลื่อนมาทางขวานะครับ เห็นไหมครับ พอผมเลื่อนมาทางขวาเนี่ย สีน้ำเงินที่มันอยู่เนี่ยมันออกไปแล้ว แล้วผมก็แยกเพื่อที่จะทำให้มันเนียนหน่อยนะครับ กด Option หรือว่า Alt ค้างไว้นะฮะ ก็แยก แล้วก็กดโอเคนะครับ ดูนะครับ เปิดปิด เห็นไหมครับ ในส่วนมืดนะครับ ส่วนเงาเนี่ย มันก็จะมีโทน cyan โทนน้ำเงินเข้ามาอยู่ในภาพแล้ว คราวนี้ลองมาดูภาพทั้งหมดนะครับ ก่อนหลัง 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 ทีนี้นะครับแถมอีกนิดนะครับ ถ้ายังไม่พอใจคิดว่าเอ้ยมันทำไมน้ำเงินมันแทรกเข้าไปอยู่ในทั่วไปหมดเลยนะครับ ตัว Color Balance เนี่ยนะครับมันมีของแถมมากับมันด้วย นอกจาก Layer Style แล้วนะครับ ก็คือ Layer Mask นั่นเองนะครับ Layer Mask คืออะไรนะครับ Layer Mask ก็คือแผ่นใสหรือว่าแผ่นทึบที่เราเอามาวางไว้ข้างหน้า layer นั้นๆนะครับ โดยแผ่นใสหรือว่าแผ่นทึบเนี่ยมันจะมีหน้าที่ต่างกันนะครับ ถ้าแผ่นใสเนี่ยก็จะเปิด layer นั้นๆ ให้เห็นทั้งหมด แต่ถ้าแผ่นทึบหรือว่าสีดำเนี่ยมันก็จะบัง layer นั้นทั้งหมดนะครับ แล้วเปิดหรือบังเนี่ยเราสามารถเลือกเปิดหรือเลือกบัง layer นั้นๆ ได้ด้วยนะครับ โดยตัวอย่างนะครับ ภาพนี้ถ้า layer สีขาวเนี่ยมันคือแผ่นใสเนี่ยผมก็แค่เอาสีดำมาระบายเพื่อที่จะปิดมันนะครับ แต่ถ้ามันเป็น layer สีดำคือมันเป็น layer แบบที่มันถูกบังอยู่นะครับ เราเปลี่ยนได้ก็กด Command I นะครับ เพื่อที่จะสลับเป็น layer mask แบบปิด เราก็แค่เอาสีขาวมาระบายสำหรับอันนี้ผมจะใช้ layer mask แบบสีขาวนะครับ โดยที่ผมไม่อยากจะให้เอฟเฟกของตัว Color Balance สี cyan เนี่ยมันมาอยู่ตรงโทนตรงช่วงบ้านตรงนี้นะครับ ผมก็แค่เอาสีดำมาระบายนะครับ วิธีการระบายสีดำนะครับ ก็ใช้ brush tool เนี่ยแหละครับ brush นะครับคือ B ก็คือแปรงเนี่ยนะครับ แปรงเลือกขึ้นมานะครับ hotkey B นะครับ แล้วก็เอาสีดำมาระบายที่ตรงเนี้ยของมันนะครับ วิธีการเลือกสีดำก็คือให้ไปดูตรงนี้นะครับ ถ้าตรงเนี้ยมันคือถาดสีนะครับ ถ้ามันยังไม่ใช่สีดำหรือว่าสีขาวเนี่ย ให้กด hotkey D ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ reset มันนะครับ ให้มันเป็นสีดำขาวนะครับจำไว้นะครับ layer mask ใช้ได้เฉพาะสีดำกับสีขาวเท่านั้นนะครับ ที่จะระบายมันนะครับ แล้วคราวนี้เราสลับเอาสีดำขึ้นมาก็กด X นะครับ เพื่อที่จะสลับไปสลับมานะครับ เราเอาสีดำขึ้นมานะครับ เราก็ได้ brush ละที่มีสีดำละนะครับ แล้วเราก็ปรับขนาด brush วิธีการปรับขนาด brush ก็คือกด Ctrl Option ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากเมาส์ซ้ายขวาถ้าใครใช้ Mac ถ้าใครใช้ Windows นะครับ ก็กด Alt ค้างไว้นะครับ คลิกเมาส์ขวา แล้วก็ลากเมาส์ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ ถ้าลากเมาส์ขึ้นลงมันจะเป็นการปรับความนุ่มความฟุ้งของตัว brush นะครับ คราวนี้ผมก็เอามาระบายนะครับ โดยที่การระบายเนี่ยเราก็ไปเลือก flow สัก 50%ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้เอฟเฟกของตัว brush เนี่ยมันไม่ 100%มันไม่แบบพอทาไปแล้วมันดำปื้น 100%เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมก็เอาไประบาย brush สีดำนะพอไประบายที่บ้านนะฮะไประบายที่ตรงนี้หน่อย ระบายให้หมดเลยก็ได้ ระบายหน่อยนะครับ ระบายในส่วนที่เป็นสีแดงๆที่เราต้องการจะให้เอฟเฟกของตัว Layer Color Balance ที่เราทำอยู่มันแสดงออกมานะครับ ระบายเสร็จนะครับ เดี๋ยวเปิดปิดให้ดู เปิดปิด เห็นไหมครับ ตัวสีแดงมันจะชัดขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ แล้วไปดูที่ตรงนี้นะครับ ตัว Layer Mask มันก็จะถูกบังแบบทุเรศทุเรศนะครับ ผมกด Option หรือว่าเอาค้างไว้แล้วก็คลิกที่ Layer Mask เนี่ยนะครับ สีดำเนี่ยคือโดนบังสนิทนะครับ คือผมเอาสีดำมาทา สีเทาๆก็คือเอฟเฟกของตัว brush เนี่ย มันกึ่งๆโปร่งแสงนะครับ มันก็คล้ายๆกับว่าเราเอาสีเทามาระบายที่แผ่นใสนั่นเองนะครับ เอฟเฟกมันก็จะกึ่งๆนะครับ ถ้ามันกึ่งไปทางเทาเข้มเนี่ยมันก็จะบางเยอะ แต่ถ้ามันลงมาเทาอ่อนเนี่ยมันก็จะบางน้อยนะครับ โอเคนะครับ กด Option หรือว่า Alternate ค้างไว้แล้วก็คลิกกลับมานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างลองดูก่อนนะครับ ก่อนหลัง ก่อนหลัง หลัง ก่อน หลัง เห็นไหมครับ หลังจากการทำ Color Balance เนี่ย สิ่งแรกที่เราได้เลยนะครับ ก็คือสีมันเปลี่ยนไปชัดเจน มันมีโทน dramatic มันมีโทนแบบ twilight เข้ามาอยู่ในภาพแล้วนะครับ แล้ว 2 ก็คือเร็วมากๆนะครับ เร็วและใช้งานง่ายมากๆด้วย ลองเอาไปปรับกันดูนะครับ แต่ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกภาพจะสามารถทำได้นะครับ ภาพที่เลือกมาทำเนี่ย ควรจะเลือกภาพที่ถ่ายในช่วงพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าพระอาทิตย์ตกนะครับ หรือว่าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเล็กน้อย หลังพระอาทิตย์ตกไปเล็กน้อย ให้แสงมันมีความสวยงามอยู่ในตัวนะครับ พอมาใช้เอฟเฟกต์ Color Balance แล้วเนี่ย มันจะดูดีมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเราเอาภาพถ่ายตอนเที่ยงมาเลยนะครับ ฟ้าสีน้ำเงินจัดมาเลยนะครับ เงาดำปี๋นะครับ เงาแข็งโป๊กอย่างเงี้ยนะครับ พอเอามาทำเนี่ยมันก็จะดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับ สีที่ใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะดูหลอกตานะครับ ฉะนั้นเลือกภาพด้วยแนะนำให้เอาภาพช่วงพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าพระอาทิตย์ตกมาทำนะครับสำหรับวันนี้จบแล้วนะครับ ยังไงนะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้กับ PhotoHackz นะครับ ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ